สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เจ้าของเปิดประมูลต้นออดิบด่าง เพียงชั่วโมงเดียวราคาพุ่งไปถึงหลักแสน ช่วงนี้เทรนด์การปลูกต้นไม้เข้ามามีบทบาทกับไลฟ์สไตล์คนในช่วงเวลานี้เป็นอย่างมาก อันเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 หลายคนในช่วงนี้จึง work from home เริ่มหันมาทำกิจกรรมอย่างอื่นที่ทำเป็นงานอดิเรก อย่างเช่นการปลูกต้นไม้ ส่งผลทำให้ราคาต้นไม้บางชนิดพุ่งขึ้นสูง อาทิต้นกล้วยด่าง ต้นไม้ฟอกอากาศ หรือต้นไม้ด่างประเภทอื่นๆ เป็นต้น บางคนถึงขั้นเลี้ยงไว้เพื่อเก็งกำไร จากนั้นนำมาประมูลสร้างรายได้หลักแสนหลักล้านกันเลยทีเดียว สร้างรายได้มหาศาล ล่าสุดมีเรื่องที่เรียกเสียงฮือฮาในโลกออนไลน์ เมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้มีการโพสต์เสนอราคาต้นออดิบด่างลายวากิว ลงในกลุ่มเฟซบุ๊กเสนอราคาไม้ฟอกอากาศไทยแลนด์ ที่มีสมาชิกอยู่ในกลุ่มมากกว่า 300,000 ราย โดยทางผู้โพสต์ได้ระบุข้อความว่า มาปล่อยตัวจี๊ดของบ้านที่ฮอตฮิตกันอยู่ตอนนี้ ขออนุญาตแอดมินเปิดเสนอราคา แฮชแท็กออดิบลายวากิวหนักๆ ต้นนี้เป็นไซส์แม่ค่ะ สูงโดยประมาณ 45-50 เซนติเมตร น้องมาพร้อมลูกน้อยที่โผล่พ้นดินแล้วสองต้น ต้นจริงสวยมาก ที่บ้านมีวากิวเยอะอยู่ค่ะ แต่ลายต้นนี้คือสุดมากเกินคำบรรยาย ทั้งนี้หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป ก็ได้มีสมาชิกในกลุ่มให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก โดยต่างร่วมกันประมูลจนราคาพุ่งไปสูงหลักแสนเลยทีเดียว ก่อนที่ต่อมาเจ้าของจะปิดประมูลไปในราคา 120,000 บาท ท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ ขอบคุณครับ